ถ้ากินไปนานๆแล้วยังรู้สึกไม่เห็นผลนะคะ ต้องมาคิดดูแล้วค่ะว่าหนึ่งค่ะ ฟังให้ดีนะคะ พี่กินน้ำเย็นบ่อยไหม ถ้าสมมติว่ากินน้ำเย็น คือในข้อบ่งใช้ในกล่องจะเขียนชัดเจนนะคะว่าถ้าอยากเห็นผลและเพื่อให้สมุนไพรทำงานเต็มประสิทธิภาพ ให้งดน้ำเย็น ถ้าอยากมากจริงๆ ห้าวันหนึ่งแก้ว ได้ แต่ถ้าสมมติว่าพี่ยังแบบสองวันก็ยังกินหนึ่งวันก็มีแอบกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย กินไอติม กินของเย็น แต่พี่กำลังจะหาวิธีในการบำบัดฟื้นฟูร่างกายของตัวเองอะปัญหาที่มันแบบมันรักษาไม่ได้อะแล้วบางทีบางคนก็ไม่กล้าที่จะไปรักษาด้วย อย่างเช่นที่อ้อเคยบอกว่าอย่างส่วนตัวอ้อเนี่ยเป็นเคยเป็นริดสีดวงใช่ไหมคะ คือการไปหาหมออ่ะมันเป็นเรื่องยากมากเลยอ่ะสำหรับผู้หญิง หรือเรื่องระบบภายในมันเป็นเรื่องที่แบบไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้อะแล้วอาการที่แบบเวลาเราไปหาเภสัชเพื่อที่จะหายาระงับอาการแบบระบบภายในบางคนอ่ะอย่างเช่นนะคะ ช่องคลอดแห้งนะคะ แล้วก็มีตกขาวนะคะ หรือภายในเริ่มมีกลิ่นเงี้ย ถ้าเราไปร้านเภสัชเงี้ยแน่นอนอ่ะเราเราโดนเรื่องยาและแคปซูล ยาเหน็บ ยากิน นะคะ ยาเคมีต่างๆ มันก็ไปสะสมในร่างกายเยอะอ้อเคยเจอคนที่แบบแต่ก่อนอ่ะเคยผอมมาก แล้วรับประทานรับประทานยาจนร่างกายอ้วน เพราะมันเกิดจากอาการแบบร่างกายแอนตี้ยาแล้วก็บวมน้ำนะคะ คือถ้าสมมติพี่จะมาเลือกทางนี้แล้วอะผลพลอยได้ของพี่อะนั่นก็คือผิวพรรณจะดี น้ำหนักจะลดลงนะคะ หุ่นก็จะเริ่มแบบสมส่วนมากขึ้นจากการที่แบบเราอ้วนแบบอ้อนคนที่แบบว่ากินเก่งทานรับประทานดึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบถ่ายไม่ตรงเวลาอ้วนอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบโดยธรรมชาติเป็นคนที่อวบ มาตั้งแต่เด็ก เรายิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งทำให้อ้วนง่าย แล้วเราก็เริ่มมีความคิดสงสัยว่า เอ๊ะ คืออ้อเป็นคนที่ไม่ได้กินข้าวเยอะ ไม่ได้กินแป้งเยอะ อย่างสมมติกินพิซซ่าแทบจะกินแต่หน้าแป้งไม่กิน แต่ทำไมอ่ะ เราอ่ะถึงอ้วนถึงน้ำหนักตัวเยอะ นั่นเกิดจากการที่เราไม่ได้ขับของเสียออกไป ของเสียเก่าๆสะสมภายในร่างกายเยอะ แล้วมันทำให้ให้ตัวเราเนี่ย เอ่อ เกิดอาการที่ของของเก่าไม่ได้ขับถ่าย ของใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็ไปอุดตันในลำไส้ต่ออีกเงี้ย ก็ทำให้เราอะสุขภาพไม่ดี อ้วน เป็นสิว เป็นเอ่อต่อมน้ำเหลืองไม่ดี มีก้อน อ่าริดสีดวงทวารอีก ภูมิแพ้อีก มีผลทำให้รอบเดือนมาไม่ปกติอีกนะคะ บางทีร่างกายมันเกิดอาการแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับมันตกใจอะค่ะ มันช็อกว่าแบบ ทุกอย่างมันไม่ มันไม่สมดุลนะคะ การเลือกใช้สมุนไพรต้องให้เวลากับเขาในการปรับธาตุนะคะ อย่างบางคนในมีในเรื่องของปัญหาเรื่องเบาหวานอันแน่ๆน้ำตาลจะลดลง น้ำตาลจะลดลงถ้าคุณรับประทานแทนน้ำ ก่อนรับประทานคุณเช็คก่อนได้น้ำหนักน้ำตาลคุณเท่าไหร่ พอคุณดื่มชาฮีลี่เสร็จ คุณก็ไป เช็คภาวะน้ำตาลกับคุณหมอได้เลย เดี๋ยวนี้เบาหวานไม่ได้จำกัดแต่ในผู้สูงอายุผู้ใหญ่แล้ว เด็กอายุ ห้าหก ขวบก็เป็นกันแล้ว เพราะบางทีเรา ห้ามเขาทานขนม ทานของมันของทอดของหวานไม่ได้ แล้วเด็กยิ่งจ้ำม่ำเรายิ่งสับสนเรามองว่าน่าเอ็นดูน่ารัก แต่ มันก็จะมีผลเหมือนแบบเป็นการทำลายเขาทางอ้อม เราห้ามเรื่องอาการกินไม่ได้ บางทีตัวเราเองเรายังห้ามเรื่องการกินไม่ได้ แต่ถ้าเราทานสมุนไพรเสริมนะคะ อย่างของอ้อเนี่ย อ้อไม่ได้กินแบบเพื่อเสริม อ้อกินเพื่อบำบัด เพื่อรักษาต้นตอสาเหตุที่มันเป็น แล้วยาช่วยไม่ได้ อ้อดื่มแทนน้ำวันละสองซอง เพื่อให้เห็นผลเร็ว แล้วก็เพื่อให้ปรับธาตุปรับสมดุลนะคะ ในเรื่องของภาวะการขับถ่าย แล้วก็เรื่องของภูมิแพ้ไมเกรนอะไรต่างๆ